เมทริกซ์ พี่จะสอนอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือสอนบวกลบ เมทริกซ์นะ อ่าอันที่สองก็คือ การคูณเมทริกซ์ อย่างที่สามก็คือหา det นะครับ อย่างที่สี่ก็คือหาพวก inverse อ่า หาพวก inverse ประมาณนี้อืมก็สอนมาสี่เรื่องนะครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะเมทริกซ์มันจะเป็นตำแหน่งเนาะเขาจะเรียกว่าเป็น dimension กับ position ตรงนี้เขาจะเรียกว่า dimension มิติ เมทริกซ์สามคูณสองอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดสาม สามคูณสองก็จะเป็นยังไง มีแนวแนวตั้งสามใช่ไหมสมมุติถ้า M เป็นเมทริกซ์สามคูณสองอย่างเงี้ย มันก็จะมีแนวตั้ง อ่าเขาเรียก เขาเรียก เขาเรียกแนวตั้งหรือแนวนอนวะเขาเรียกแนวแนวตั้งเนาะ จะมีแนวตั้งสามอัน แนวนอนสองอัน ก็คือจะเป็นประมาณนี้ อ่า เนี่ยประมาณนี้เขาเรียกสามคูณสอง แนว แนวตั้งคูณแนวนอนอืม นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่ามิติหรือว่า dimension เนาะ อีกอันนึงเขาเรียก position position ก็คือเป็นตำแหน่งของมัน ใน position มันจะระบุนะครับ เพราะฉะนั้นใน matrix เนี้ยมันจะต้องมีระบุ position ของตัวเอง ตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สาม นะ มันจะไล่เรียงตามแนวนอน เอ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นอยู่ว่าเป็น matrix มิติอะไร อืม นะครับขั้นแรกต้องเข้าใจก่อนว่า dimension มันเป็นยังไงเนาะ dimension หรือว่ามิติคืออะไร position คืออะไร นะครับ เวลาพี่พูดว่า matrix สาม สองเนี่ยน้องต้องนึกภาพออกเลยว่า matrix สาม สองมันมันหน้าตายังไงวะ ใช่ไหม อ่า matrix สาม สองมันหน้าตาไงวะ matrix สอง สามอย่างเงี้ยอ่าน้องก็ต้องรู้แล้ว matrix สอง สามมันมันหน้าตายังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมมันจะได้คุยกันรู้เรื่อง โอเคเนาะต่อมา การเท่ากันของเมทริกซ์นะครับ เราจะบอกได้ว่าเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เท่ากันก็ต่อเมื่อสองเงื่อนไขนะ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ A กับ B ต้องมีมิติเท่ากัน ก็คือพูดง่ายต้องเป็น dimension เดียวกัน A เป็นสาม สอง B ก็ต้องเป็นสาม สอง อย่างเงี้ย นะครับ อันนอกจากนั้นยังไม่พอนะ ต้องมีอันที่สองด้วย อันที่สองก็คือค่าที่อยู่ใน ตำแหน่งเดียวกัน จะต้องมีค่าเท่ากัน นอกเหนือจาก dimension เดียวกันแล้ว position ทุกตัวต้องเหมือนกันทุกตัว เอ หนึ่ง หนึ่ง ของ A ต้องเหมือนกับ เอ หนึ่ง หนึ่ง ของ B อย่างเงี้ย ต้องเหมือนกันทุกตัวนะ ทุกทุก position ถึงเราถึงจะบอกได้ว่า matrix A กับ matrix B เท่าต้องมีสองเงื่อนไข dimension เท่า position เดียวกัน ทุกตัว ต่อไปจะเป็นการบวกลบด้วยเมทริกซ์การบวกลบด้วยเมทริกซ์ นะครับทำได้ง่ายมากเลยนะ เราจะเอา ตัวที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกลบกันก็คือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ก็จะมาบวกลบกับตัวนี้ใช่ป่ะ หนึ่ง สองก็จะมาบวกลบกับหนึ่ง สอง สอง หนึ่งก็จะบวกลบกับสอง หนึ่ง นะ สอง สองก็จะบวกลบกับสอง สอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกการที่เราจะบวกลบกันได้นะอย่างแรกต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเดียวกันก็คือต้องสอง สอง เมทริกซ์สอง สองกับสอง สองอย่างเงี้ยเมทริกซ์สอง สามกับสอง สามอย่างเงี้ยก็คือต้องมีมิติเดียวกันเนาะแล้วเราจะเอาจับค่าในแต่ละ position มาบวกลบกัน ประมาณนี้ อืม เพราะนั้นบวกลบเมทริกซ์เนี่ยไม่ไม่ยากเลยไม่ยากเลยง่ายมากนะครับดูซิมันมีสมบัติอะไรบ้างนะตอนนี้ A กับ B เป็นเมทริกซ์นะอย่างแรกที่พี่พอจะเห็นก็คือ เนี่ยเขาเรียกสมบัติปิด เห็นป่ะเมื่อเมื่อเมื่อจับมาบวกกันแล้วมิติมันยังคงอยู่ในแหละ ก็คงยังยังคงเป็นมิติเดิมใช่ไหมสมมติ A เป็นเมทริกซ์สอง สามสมมตินะ A เป็นเมทริกซ์สอง สาม B เป็นเมทริกซ์สอง สามเมื่อเอา A มาบวกกับ B ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะต้องเป็นเมทริกซ์สอง สามเหมือนกันเขาเรียกสมบัติปิดเนาะนอกจากนั้นยังมีข้อสองอีกนะการสลับที่การบวกเห็นป่ะ เปลี่ยนกลุ่มการบวกเห็นไหมมีเอกลักษณ์การบวกด้วยก็คือเลขศูนย์มี inverse ด้วยอ่าคล้ายๆสมบัตินี่คือคล้ายๆจำนวนจริงเลยนะ เหมือนจำนวนจริงเลยนะครับบวกลบเมทริกซ์เนี่ยมีสมบัติปิดสมบัติสลับที่สมบัติเปลี่ยนกลุ่มมีเอกลักษณ์มี inverse เหมือนจำนวนจริงเป๊ะเลยอืม